สวัสดีครับคุยกันเรื่องลูกๆสี่ขาประสาหมอชัยวลัญช์รายการดีๆที่ให้ความรู้ที่ดีและถูกต้องในการดูแลสุขภาพลูกๆสี่ขาของท่านโดยสัตวแพทย์กับผมนายสัตวแพทย์ชัยวลัญช์ตุนาควันนี้หมอจะมาแชร์ความรู้ดีๆเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินอุจจาระของสุนัขนะครับซึ่งหลายๆท่านก็มาปรึกษานะครับว่าเอ๊ะทำไมน้องหมาที่บ้านเนี่ยกินอุจจาระทั้งของตัวเองนะครับและก็ของคนอื่นนะครับบางครั้งหมอเห็นนะครับไปกินอุจจาระของเด็กด้วยนะครับว่าเอ๊ะพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ผิดปกติหรือเปล่านะครับวันนี้หมอจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับจริงๆแล้วนะครับพฤติกรรมการกินอุจจาระนะครับไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือของสัตว์อื่นในสุนัขเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากนะครับเขามีงานวิจัยนะครับหลายๆงานวิจัยเลยก็ยังไม่จริงๆแล้วก็คือยังไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าทำไมน้องหมาถึงต้องกินอุจจาระของตัวเองหรือของสัตว์อื่นนะครับแต่ก็มีข้อสันนิษฐานนะครับว่าสาเหตุที่น้องหมากินอุจจาระของสัตว์อื่นนั้นเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ติดมาจากบรรพบุรุษนะครับก็คือสุนัขป่านี่เองนะครับซึ่งข้อสันนิษฐานก็คือว่าการที่เขาไปกินอุจจาระของสัตว์อื่นหรือกินอุจจาระของตัวเองนั้นเพื่อต้องการโปรตีนครับหรือว่าสารอาหารบางอย่าง นะครับที่อยู่ในอุจจาระของสัตว์นั้นๆซึ่งเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาน้องหมากินอุจจาระกันนะครับข้อแรกเลยก็คือหนึ่งนะครับเมื่อน้องหมาอุจจาระแล้วนะครับเราควรรีบนำน้องหมาเนี่ยออกไปจากบริเวณนั้นให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจอย่าให้เขาไป เข้าถึงอุจจาระได้เร็วกว่าเรานะครับเรารีบเอาเขาออกไปหรือรีบเก็บอุจจาระให้เสร็จนะครับก็จะเป็นวิธีที่ง่ายและก็ดีที่สุดนะครับวิธีที่สองก็คือเมื่อเห็นน้องหมาอุจจาระนะครับถ้าเราไม่ทันเก็บข้างๆมือมีพริกไทยนะครับให้โรยพริกไทยนะครับหรืออะไรก็ตามที่มันมีกลิ่นค่อนข้างแรงซึ่งน้องหมาก็จะไม่ชอบเขาก็จะไม่กินอุจจาระตัวนั้นนะครับข้อที่สามนะครับลองพาน้องหมาออกไปเดินเล่นถ้าคิดว่าเขาจะถ่ายอุจจาระนะครับเมื่อเขาถ่ายอุจจาระนะครับให้รีบพาเขาออกไปจากสถานที่ตรงนั้นนะครับเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็ให้เขาไม่สนใจในการที่จะกินอุจจาระของตัวเองนะครับสำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาน้องหมาทานอุจจาระนะครับของตัวเองหรือว่าของสัตว์อื่นก็คงมีวิธีแก้ไขอย่างที่หมอได้เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหากมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็ มาสอบถามกันได้หรือว่าโพสต์ใต้ Facebook หรือว่า YouTube ของเราก็ได้นะครับหมอยินดีที่จะตอบทุกคำถามสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับหวังว่า คุณพ่อคุณแม่คงมีเทคนิคและก็มีทริคนะครับที่หมอได้นำนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาน้องหมากินอุจจาระของตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ